ผม ที ซี Channel นะครับ
ทางทุเล
เจอแล้วนะครับ FC มาจากไหนกันเนาะครับมาหาลุงพลป้าแตนนะครับ
ยังก็เอาเบิร์ดบ่ได้ตีบ่ได้ยิง
ยายคนละไม้
เอาผ้ามาให้นะครับผ้าพื้นบ้าน
ถ้าเด็กลุงพลเนี่ยมา
โอ้ยมาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก้าสิบเก้า
คุณยายอายุ แปดสิบเก้า ปีครับ
คนละวัฒนาเจ้า
สวัสดีครับคุณยาย
เมื่อไรเป็นน้องมายาย
เรามาสินอน อันแขนบ่ได้เบิ่งข่าว ไปนอนแม่เด็กเขาได้ว่ามันดึกไปแห้งละ
เป็นเป็นแฟนครับลุงพลเลยป่ะครับคุณแม่
แฟนครับลุงพล
อ่า
บ่เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
อายุ
เก้าสิบโถน
เก้าสิบ มาจากมาจากบ้านไหนครับมาจากจังหวัดไหนครับ
คำโมง
กาฬสินธุ์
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 โอ้มาจากกาฬสินธุ์ครับ FC พันธุ์แท้นะครับ อายุ เก้าสิบ ปีนะครับ
เพื่อนแข็งแรง
ก็ไม่นอน
ดีใจบ่ครับ ดีใจบ่ครับยายมาเจอลุงพลป้าแตนแล้วดีใจอยู่บ่
เบิ่งไผเบิ่ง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 มาดามหรือว่าเบิ่งลุง
รอเบิ่งผู้ใด
ใครมากกว่าใคร
เอ้ย
เราก็เบิ่งกันทุกคนล่ะ
ผู้ชายสิมาบ่
เออ
เมื่อสุคนเลยท่านสิมาบ่
เออแล้วก็เบิ่งผู้ไทย
ผู้ไทย
หาเมิดทุกคน
นาลุงพลกับนานแล้ว
ขนาดมาแล้วก็ยังมาอีก
แขนข้าวน้อยกับเขาคือข้าวน้อยอีแถบอะไร
ข้าวแค่นั้นเนาะว่าได้ภาษาเจ้าชีดำ
เออ
มันอันนั้นตัวมันมันเป็นแบบศาสตร์เก่าโคเก่าก็อาจจะเป็นแบบว่าเครือญาติเนี่ยกันมาเมื่อเกิดศาสตร์ในเรามันก็บ่รู้เนาะเออคบเก่าเขาอาจจะเป็นญาติพี่น้องกันลูกหลานกันจังซี่
มามื้อนี้
แม่ยายพันพันแท้บ่ค่ะ
ครับ
มันออกมาเหรอ
เอามาแล้วเนาะมันบอก
อันนี้ก็แห้ว
จ้าอ๋อไอ้ปองว่ะ
ยังยังอันเล่มมันพอได้แย่งกิน
ยายยายซื้อห้อยหนาเพิ่นแห้งเพิ่นว่าเบ้อเพิ่นจะกินเพิ่นจะกินอันปิ้งเนื้อว่าซั่น
กินบ่ได้
ตำค่ะว่าตำตำแล้วมันก็มันมุนแล้วมันก็กินมันเยอะมื้อนั้นน่ะ
ค่อยก็ตำยำบ่ได้
ตำเมา ยายซื้อห้อยหนา
เรามาจากรอบแล้วล่ะสองรอบแล้วไว้
มาสองรอบเลยนะ
รอบที่สองครับคุณยาย
รอบที่สองแล้วได้
โอ้ครับ
ไม่ยังนะลูกประกอบที่ไส้ได้นี่
นี่ครับคือความประทับใจของ FC นะครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชาร์จ
มีมีมี
ได้มา
สามก้อน
มาหาลุงพลรอบ
มาเป็นรอบที่สอง
รอบที่สองแล้วนะครับ
ไม่ได้บอกค่ะไม่ยืดค่ะ
เดี๋ยวน่าจะอยู่ที่บ้าน
ครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ ที ซี Channel นะครับ ขอบคุณครับ
นั่งที่นี่ผัดเย็นโจโจ